ฟลอริด้า ไม้ต้นละสามสี่หมื่นกำลังจะตาย พี่น้องคนไหนที่ปลูก ต้นไม้เอาลงดินไว้หน้าบ้านไว้กลางแจ้ง ก็ดูด้วยนะครับระวัง ให้สังเกตดูอาการของต้นไม้ด้วยเห็นไหมครับ อันนี้ใบมันจนไหม้หมดละผมก็ไม่ได้ ดูตอนแรกก็ดูก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร แต่มันเหลือต้นสุดท้ายแล้ว ก็ต้องเก็บ พันธุ์มันไว้หน่อย ดูสิโห โคนมันรากมัน เปื่อยหมดแล้ว นะครับส่วนผสมทรายกับเพอร์ไลท์ใส่ไปเลยอย่างละหนึ่งส่วน เอามะพร้าวสับรองก้นหน่อยนะครับเพราะมันเป็นทรายกับเพอร์ไลท์เม็ดมันเล็ก รองก้นไว้ใส่ เพราะว่าทรายกับเพอร์ไลท์เม็ดมันเล็กกระถางมันจะทะลุ ทีนี้ผมใช้ตัวนี้ไตรโคเดอร์มา เดี๋ยวจะมาทา โคนที่เราตัดเราผ่านะ ผมจะทาให้มัน ไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราดีมาสมานแผลแล้วก็ช่วยในการ ให้รากเขา จริงๆมันก็ใช้ใช้แบบนี้ก็ใช้ไม่ถูกนะมัน มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นแผลใหญ่ แต่ก็ลองดูก็บอกบอกแล้วว่ามันเป็นเทคนิคใครเทคนิคมัน ในการชำต้นไม้นะครับ เราก็ใส่กระถางไป ก้าวทรายลง ตอนนี้เราเอารักษาชีวิตมันก่อน นี่นะครับมันก็จะ ได้ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ผมจะตัดใบมันออก ผมจะได้ดูอาการมันด้วยว่าถ้ามันมีหลอดแทงขึ้นมาใหม่มีใบแทงขึ้นมาใหม่ แสดงว่า มันยังมีชีวิตอยู่ นะครับ มันยังมีชีวิตอยู่ เดี๋ยวผมจะตัดออกประมาณนี้ นะครับ รอดูถ้าเขารอดเขาก็จะแทง ถ้าเขารอดเขาก็จะแทงใบขึ้นมาใหม่แทงหลอดขึ้นมาแบบนี้ นะครับถ้าเขารอด ตรงนี้ตัดออกแล้วยังเป็นสีขาวแสดงว่าเขายังมีอาการดีอยู่ ยังไม่โคม่า หลอดไม่เน่ายอดไม่เน่ารากไม่เน่านะครับ ต่อไปก็รดน้ำ ใส่ราดีใส่ไตรโคเดอร์มาข้างบนสักหน่อย รดน้ำแล้วก็อบไว้ผมจะเป็นตู้อบเล็กๆใส่ไว้ในตู้อบเล็กๆ ตอนซื้อก็ซื้อไม่คิดนะครับซื้อตามกระแส สามสี่หมื่นก็ยอมเสียเงินซื้อ มันก็บูมได้ ไม่กี่เดือน ไม่ถึงปีเลยนะครับ ที่เขาฮิตกันที่ เขาขายได้กัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าตู้อบ เข้าตู้อบด้านหลังนี่นะครับ หลังจากชำครบหนึ่งอาทิตย์ นี่นะครับฟลอริดาหลังจากที่ชำครบหนึ่งอาทิตย์ รักษา จากแดด นะครับ ใบเขาก็ อันนี้ก็คืออาการที่เขารอดแล้วนะครับสัญญาณที่บอกว่า เขารอดแล้วก็คือเขาได้แทงยอดใหม่แทงใบใหม่ขึ้นมาแบบนี้ นะครับ